ปีนี้ Mirage Audio มีอะไรมาโชว์บ้างเราไปชมกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถ HAVAL JOLION ที่เอามาโชว์ภายในงาน Motor Expo นะครับที่บูธ Mirage Audio คันนี้ติดตั้งอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ พูดถึงรถ HAVAL นะครับ คงหนีไม่พ้นการอัปเกรดในส่วนของตัวลำโพงนะคันนี้จะใส่ลำโพงเป็นลำโพงตรงรุ่นนะฮะเข้าช่องเดิมทั้งหมดเป็นของ MERCURY นะครับเป็นตรงรุ่น HAVAL เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอที่เห็นว่าเราเล่นพวก YouTube หรือเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ตัวนี้ติดตั้งเป็น เอ ไอ Box นะครับสามารถมาลองเล่นในงานได้นะครับนอกเหนือจากนั้นความเจ๋งที่โชว์ในงานก็คือตัวไฟเส้นนะครับไฟเส้น แอล อี ดี ที่เราเห็นเนี่ยสวยๆที่ประตูที่คอนโซลหน้ารถนะครับอันนี้คือไฟเส้นนะฮะมีทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังครบหมดเลยนะฮะ ถัดมานะครับนี่มาดูนะฮะอันนี้เปิดแผงประตูให้คุณผู้ชมเข้ามาดู งานติดตั้งในงานได้นะครับนี่ฮะมาสัมผัสได้ว่า damp เป็นยังไงนะฮะอันนี้เป็น damp GroundZero นะครับที่บอกเป็น damp Door Kit Pro damp มีทั้งหมดสี่ชั้นนะฮะจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับชั้นสามนะครับชั้นสี่อยู่ที่แผงประตูนะครับอันนี้เป็นลำโพงตรงรุ่นเห็นไหมฮะ อันนี้คือหน้าตาของลำโพงตรงรุ่นที่เสียบปลั๊กเข้าไปอย่างเดียวนะครับเป็นของ MERCURY นะฮะนี่ฮะเป็นฐาน spacer สำเร็จรูปมาเลยนะครับลำโพงขนาดเท่ากับของเดิมโรงงาน ด้านหลังนี่มีจอหัวหมอนด้วยลืมบอกนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนี่ ถ้าอยากเพิ่มจอหัวหมอนให้เด็กๆไว้เล่นนะครับเป็นจอหัวหมอน Android เล่นแยกกับด้านหน้าก็ได้นะครับหรือว่าจะลิงก์จากตัวกล่อง เอ ไอ Box นะครับมาออกที่จอหัวหมอนหลังก็ได้นะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะสังเกตจะเห็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเดินเข้าไปที่จอหัวหมอนนะครับเดี๋ยวรอมัน reboot แป๊บหนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นระบบ Android แปดจุดหนึ่ง หัวหมอนเนี่ยขนาดประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับเรียกได้ว่าใหญ่เลยนะฮะ นี่กดเข้าไปก่อนปั๊บ นี่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เห็นไหมฮะลิงก์ภาพตามจอด้านหน้ารถนะครับผ่านกล่อง เอ ไอ Box มาดูที่จอด้านหลังก็ได้หรือว่าจอด้านหลังเนี่ยอยากเล่นอิสระแยกจากจอด้านหน้าก็สามารถทำได้อันนี้คือในส่วนของจอหัวหมอนนะครับมีโชว์ในงานแน่นอนนะครับ นี่ถัดมาดูด้านหลังนะครับนี่นะครับตรงนี้ อันนี้คือโปรโมชั่นนะครับที่ติดตั้งนะครับในส่วนของตัวลำโพงจะได้เป็นแยกชิ้นสองคู่ของ MERCURY เลยนะครับ อันนี้คือแผงประตูนะฮะที่บอกว่า damp ชั้นที่สี่ตรงนี้เป็นฟองน้ำนะครับถ้าดูใกล้ๆตรงนี้ฮะวัสดุพื้นผิวที่เป็นฟองน้ำตรงนี้ครับนี่ฮะอันนี้คือ damp นะครับ damp ฟองน้ำชั้นที่สี่ของ Door Kit Pro นั่นเองนะครับชุดมันจะเป็นชุด gift set อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ Door Kit Pro นะครับจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับนี่จะมีบอกทั้งหมดแบบนี้เรียกได้ว่าครบเซตภายในงานนี้เลยแล้วสำหรับรถ ตัว HAVAL นะครับคนที่ใช้รถ HAVAL อยากมาสัมผัสรถจริงๆอยากมาลองฟังเสียงอยากมาดูงานติดตั้งในรถจริงเรียนเชิญได้เลยครับที่ Mirage Audio แล้วพบกันที่บูธ Mirage ครับ